สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถาม basic ที่เค้กชอบมากนะคะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณตอนนี้นะคะ มาลองให้ไพ่เช็ค energy เช็คความรู้สึกของเขากันนะคะ มีการ์ด4ใบเป็นตัวแทนไพ่4กองให้เลือก กองที่1จะเริ่มจากฝั่งนี้ไพ่ The Hermit กองที่1นะคะ 2 3 4เลือกได้เลยค่ะ 1 2 3 4นะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกการ์ดใบที่1นะคะ กองที่1หรือว่าการ์ด Hermit ใบนี้นะคะ กองที่1ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เค้กมองว่าเป็นพิจิกนะคะ มิถุนตุลกุมหรือว่าพิจิก ถามว่าตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะไพ่บอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้คิดเรื่องคุณนะ อาจจะมีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาโฟกัสหรือว่าเครียดหรือว่าต้องไปให้ความสนใจกับเรื่องนั้นนะคะ เค้กไม่ได้เห็นนะว่าเขามีคนอื่นนอกจากคุณหรือว่าเขาคุยหลายคนอะไรไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยังไม่จบ นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่ได้เอาเก็บเรื่องคุณมาคิดใดๆอะไรขนาดนั้นนะ แต่เขายังไม่ปล่อยคุณไปนะ เขายังรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังมีความสัมพันธ์ดีๆ ความรู้สึกดีๆระหว่างกันอยู่นะคะ แล้วมันก็ยังจะสานต่อพัฒนาไปได้ และไพ่ใบนี้เป็นตัวที่ confirm บอกว่าเขาไม่ได้มีคนอื่น มากไปกว่านั้นคือถึงแม้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะยังไม่มีแผนที่ชัดเจนมั่นคง แต่มันไม่ได้หมายความว่า ในอนาคตหลังจากนี้ หรือว่าในช่วง กุมภามิถุนากรกฎาเนี่ย หรือว่าพฤศจิกาเนี่ยนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตในช่วงเดือนที่เค้กพูดเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับตอนเนี้ยเขาแค่ไปโฟกัสเรื่องอื่น มันมีเรื่องอื่นที่เขาต้องให้ความสำคัญซีเรียสแล้วก็จริงจังนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่สามารถเล่าได้หรือว่าทำนายได้นะคะ ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้ กองที่2หรือคนที่เลือกไพ่ The World เนาะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนตุลกุมนะคะ หรือ เมษสิงห์ ธนูก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนู ถามว่าตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะ มี energy ที่ strong ความหมายคือถ้าเขาเข้ามาพูดเล่นพูดหยอก คุณจะไปหัวเราะด้วย ฮะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเพศหญิงคุณอยู่ในช่วงวันนั้นของเดือนหรือเปล่า <laughs> เขาเลยรู้สึกว่าพูดอะไรก็ผิดไปหมด ทำอะไรก็ผิดไปหมดในตอนเนี้ย แล้วก็เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย ถ้าถามว่าเขาคิดหรือรู้สึกไงกับคุณ เขาชอบคุณนะคะ เขาชอบที่คุณมีหลายๆด้านหลายๆมุม เป็นคนที่อยู่ด้วยเราไม่น่าเบื่อ เวลาคุณอารมณ์เสียหน้าตาคุณก็จะเป็นอีกแบบนึง เวลาคุณขี้อ้อน คุณก็จะน่ารัก คุณก็จะหน้าตาเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์ดี หลากหลายมูด แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรก็เดี๋ยวผิด เดี๋ยวทะเลาะกันอะไรเงี้ย เขารู้สึกไม่ค่อยอยากพูดมากเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะคุณอยู่ในช่วงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า แต่เขาชอบคุณนะ เขารู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันไม่เบื่อดี มัน <laughs> โอเค เคไม่รู้ว่าคุณสองคนมีอะไรที่แตกต่างกันหรือเปล่า เช่น ศาสนาวัฒนธรรม ความคิดความเชื่อ การเติบโตมาสภาพแวดล้อมสังคมใดๆก็ตาม แต่ตัวเขาอะรู้สึกว่าเขาคาดเดาไม่ได้เลยว่าวันพรุ่งนี้เวลาที่เขาเจอคุณคุยกับคุณอะไรเงี้ย <laughs> คุณจะมามูดไหน สภาวะอารมณ์ไหน หรือว่าคุณจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรเนี่ยเขาเดาไม่ได้เลย แต่มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อนะคะ เขาโอเคนะ เท่าที่ดูอะ แต่ว่าเขาแอบกลัวอารมณ์คุณในช่วงนี้นะคะ <laughs> ไปต่อกันที่เลือกกองที่3เนาะ หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้กองที่3นะคะ Wheel of Fortune เนาะ ดูสิ คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎนะคะ มีกัน มีนกรกฎกัน พฤษภตุล มีนกรกฎกันพฤษภตุลมิถุนนะคะ โอเค เขาคิดหรือรู้สึกไงกับคุณ ไพ่ใบนี้ อ่ะ ไหนทุกคนคอมเมนต์สิ <laughs> Two of Cups นะคะ I love you เขารักคุณนะ ชอบคุณจริงๆ มีใจให้ เขาไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน มันจะซีเรียสจริงจังได้แค่ไหน หรือคุณกับเขาอะ ถ้าตัดสินใจคบกันแล้วมันจะ work ไหมนู่นนี่นั่น เขาไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เขารู้สึก คือเขารักคุณ มันเป็นความรู้สึกคิดถึงผูกพัน อยากเจอ อยากทำงานและอยากให้มันหมดวันไวๆอะ จะได้โทรหาคุณคุยกับคุณหรือว่าไปเจอคุณ หรือถ้าคุณเจอกันทุกๆ weekend หรือว่าวันหยุด เขาก็จะแบบเมื่อไหร่จะวันศุกร์ เมื่อไหร่จะวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่ มีมาดนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ขี้เก๊กอะ หรือว่ามี ไม่ค่อยพูดความรู้สึกเป็นคนปากหนักนะคะ แต่ในใจอะ ในใจก็คือมีใจนะคะ แต่เป็นคนที่ เวลามาเจอคุณหรือมาคุยกับคุณ เขาจะชอบคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของคุณสองคนน่ะ หรือไม่เคยพูดเลยว่ารักว่าชอบ นานๆจะพูดทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาเป็นคนมีมาดอะ เป็นคนมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา ก็เลยปากแข็งไปนิดนึง แต่จริงๆในใจก็คือปักหลักที่คุณไปแล้วนะคะ เกิน เมื่อเคจะพูดว่าอะไรรู้ป่ะ เคจะพูดว่าปักหลักไปแล้วเกินร้อย เพราะคนคนนี้ไม่ใช่คนที่เปิดใจให้ใครง่ายๆ เขาใช้สมองเลือกมากกว่าใช้หัวใจเลือก แต่ครั้งนี้หัวใจมันนำสมองไปแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณในวันนี้ตอนนี้นะคะ ไปถึงกองสุดท้ายกองที่4 คนที่เลือกไพ่6ไม้นะคะ หรือว่า Six of Wands นะคะ ก็ มาดูกัน คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ กุม พฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเค้กมองว่าเป็นไปได้ทั้งหมดเลยเมษสิงห์ธนู แต่จริงๆเมษอะแอบใจร้อนนะ ดังนั้นอาจจะก็ได้แหละเมษสิงห์ธนูนะคะ กุมเมษสิงห์ธนูพฤษภกันย์มังกรนะคะ ถามว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอยากบอกคุณว่ารอเขาหน่อยได้ไหม ให้เวลาเขานิดนึง รอเขาหน่อย ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องไปจินตนาการด้วยว่าเขา มีใครมีคนอื่นไหมนู่นนี่นั่น เขาตั้งใจที่จะสานสัมพันธ์นี้ไปกับคุณแบบที่มั่นคง แล้วก็ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนในอนาคตเราจะยังมีกัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณดังนั้นน่ะ อย่าคิดมาก รอเขาหน่อยนะ อดทนหน่อย บางคนเขาอยากบอกว่าเดี๋ยวก็เจอกันแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ รอหน่อย รอหน่อย เดี๋ยวก็เจอกันแล้ว เขายุ่งเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย หรือมีอะไรที่เขากำลังยุ่งอยู่ แต่รอเขาหน่อยนะ เดี๋ยวก็เจอกันแล้ว เดี๋ยวก็ว่างแล้ว เดี๋ยวก็วันหยุดแล้ว ประมาณนี้นะคะ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณนะ เขาจริงจังนะ เค้กบอกได้แค่ว่าคนคนนี้จริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิต ไปตลอด ถึงแม้วันนี้เขาจะไม่ค่อยมีเวลา หรือว่าคุณอยู่ห่างไกลกัน หรือเป็น long distance relationship หรือเจอกันน้อยอ่ะ แบบอาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งเดียวอะไรเงี้ย คือ มัน เขาอยากให้คุณอดทนกับเขาหน่อยอะไรเงี้ย เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณสองคนได้ขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย